สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณตาเลี้ยงวัว ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งงวดก่อนคุณตาเลี้ยงวัวกับฝัน ฝันเห็นหมากัดเป็ดตายไปสี่โตว ทองมีสามดาวก็ตีให้คุณตาเลี้ยงวัวเป็ดกับแปด หมากับสี่แต่ลืมตายเลขศูนย์ใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็มี เอฟ ซี บางคนบางท่าน ตีเป็นเลขแปดศูนย์เป็ดกับแปดตายกับศูนย์ก็ถืกตรงตรงๆจังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณตาเลี้ยงวัวฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อน อุ้มลูกน้อย ลูกประมาณสองเดือนค่ะท่านผู้ชม อุ้มลูกน้อยนั่นฮ้องไห้ ฮ้องไห้งอแง ผีแม่ลูกอ่อนก็บอกเลขคุณตาเลี้ยงวัว บอกเลขสองโตเด็ดเด็ดๆถ้าถืกเลขก็ซื้อนมไปให้แหน่ ลูกน้อยหิวนมค่ะท่านผู้ชม ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณตาเลี้ยงวัวเนาะค่ะเนาะว่าผีแม่ลูกอ่อนบอกเลขดีเด็ดตัวใดค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณตาเลี้ยงวัวพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีคร
คัรับสวัสดี
บผมสวัสดีครับผมเนาะ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีคร
โอ้ย
ะ
ับ
เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับเป็นจังได๋ก่อครับเรื่องราว ฝันว่าจังไดครับ
ความ ความฝันพ่อใหญ่ฝันวังสี่ห้ามื้อวังสี่มื้อห้ามื้อที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
พ่อใหญ่ก็นอนอยู่ทั้งบ้าน อยู่ในบ้านนี่ล่ะ
ครับ
แล้วบ้านนี้นอนอยู่ดีๆ ก็เลยมีคนมาปลุกมาเออ
มีคนมาเอิ้น
คนมาเออเอิ้นว่า
ครับ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าซั่น บ้านนี้ก็เลยกดว่าตัวก็เลยเงยข้อเขาโบกขึ้นมาเสียงพ่อใหญ่อยู่ไสน้อนี่ว่า เอิ้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่อยู่ไสบ่ มันก็เลยเอิ้นซ้ำเขามีว่าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ว่าซั่น
ครับ
บ้านนี้ พ่อใหญ่ก็เลยออกจากในเฮือนไป
ครับ
ออกไปทางนอกซ่านไปส่องเบิ่ง
ครับ
รถเห็นเพิ่นอุ้มลูกน้อยมา อุ้มลูกน้อยมายืนอยู่ อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนน่ะหน้าหน้าท่านไรน่ะนะ
ครับ
สิงลูกน้อยอยู่ได้ลูกน้อยน่ะก็หายอยู่แอแออยู่ลูกมันน่ะนะ
ครับ
สงสัยว่ามันมันมันเป็นผีแม่ลูกอ่อนเลย
ผีแม่ลูกอ่อน
ผีแม่ลูกอ่อนมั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 นส้มลูกจมลูกมันอยู่
ครับ
บาดนี่ ลูกมันก็หายอยู่แก้วแก้วอยู่นะ
ครับ
บาดนี่แม่นหยังไงอีหลาตัวเดียววะ ทั้งพ่อใหญ่นี่เอื้อนถามมันแม่นหยังไงอีหลาเจ้ามาเอื้อนพ่อใหญ่อีหยัง
ครับ
พ่อใหญ่นั่นวะ
ครับ
ทั้งมันก็ได้ตอบว่าพ่อใหญ่ ข่อยสิบอกเลขเจ้ามันว่า
โอ้เพิ่นว่าแนวนี้เลย
เออมันว่าแนวนี้อีอีอุ้มลูกลูกมันก็ให้อยู่ข้ามืออยู่อองอยู่อกมันนั่นนะ
ครับ
ลูกมันก็ให้ดินแนวแนวอยู่ลูกน้อยๆแดงๆประมาณเดือนสองเดือนนี่ล่ะลูก
ครับ
แม่มันก็เลยว่า อ่าข่อยสิบอกเลขเจ้าพ่อใหญ่มันว่า
ครับ
เลขตัวไหนล่ะอีหล่าตัวเลเลยว่านะ
ครับ
เลขเจ็ดสองมันว่า มันว่าจังซี่ได้
ครับ
เออบอกเลขเจ็ดสองมันว่า
อืมบอกเจ็ดสองเนาะครับเนาะ
เออ พ่อใหญ่ก็เลยว่า คือช่างมาบอกเด็กกูแท้ดูกับให้ข้ามือมันอยู่ได้
ครับ
ดูให้ข้าเอิกอยู่อองมาว่าซั่นจ้ะ
ครับ
บาดนี้เหิงเติบมันก็เลยว่าสิเมื่อเด้อพ่อใหญ่มันว่านั่นนะ
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยเอิ้นถามมันอีกอันบ้านตัวอยู่ไสล่ะนาง พ่อใหญ่ว่า
ครับ
บ้านตัวเฮือนตัวอยู่ไสแหละ อยู่พุ่นอยู่ข้างน้ำพุ่นมันว่า
โอ้ครับผมอยู่หิมห้วยหิมน้ำ
อยู่อยู่อยู่หิมน้ำ
ครับ
น้ำมองเลยเนาะ พุ่นขางมูนพุ่น ทั้งอ่าน้องเผาน้องแพงอยู่ไสล่ะน้องเผาน้องแพง นั่งเผานั่งแพงอยู่ทั้งพุ่นมันว่า
โอ้ครับครับครับ
เอออยู่อยู่แปน้ำ บาดนี้มันย่างกลับเข้ามาอีกเลย
ครับ
มันว่าสิเมื่อแล้ว
ครับ
กลับกลับเข้ามาหาพ่อใหญ่อีกมันได้เอื้อนหน้าเขามาใส่พ่อใหญ่อีก
ครับ
พ่อใหญ่มันว่า คันซื้อเด็กถือนั่นยาอย่าสิลืมซื้อนุ่มมาให้ข่อยแน่เด้อ
โอ้ครับครับครับ
มันว่าเอ้า
ครับ
มึงสิซื้อนุ่มมาเฮ็ดหยังทางพ่อใหญ่ว่า
ครับ
ซื้อมาให้ลูกข่อยกินลูกข่อยบ่ได้กินนมมันว่า
โอ้ลูกบ่
นมมึงนั่นเด้ นมข่อยบ่มีน้ำนมมันว่า
อืมครับครับ
เฉพาะมันลูกมันหายดิ้นกวดๆอยู่ข้าข้าออกมือมันนั่นนะ
ครับครับ
มันก็เลยบอกเด็กพ่อใหญ่จัง
อืมตัวใดครับ
เจ็ดสองมันว่า
เจ็ดสอง
เออเจ็ดสอง
โอ
พ่อ้ใหญ่ก็บ่ได้ถามพร่ำเพรื่ออะไรมันบอกแล้วมันก็ว่า สิเมื่อหรอกพ่อใหญ่มันก็ว่า
ครับ
เมื่อฮอดไกลเติบมันก็กลับเข้ามาอีก
อืม
พ่อใหญ่เขาเจ้าถือเลขซื้อนมไปให้ข่อยแน่เด้อมันว่าจังซี่
โอ้ครับครับครับ อันนี้อันนี้บ่
นี่ล่ะมันว่าจังซี่
อันนี้บ่ได้ไปเอาน้ำนมน้ำหยังเนาะบอกตามตรงเลยเนาะครับ
อืมบอกมันบอกตรงๆเลย
อืมครับครับครับ
เที่ยวนี่พ่อใหญ่ก็เลยหูเมื่อขึ้นมาเนาะ อ้ากูฝันตัวนี่ฝันบ่คนมาบอกเด็กกูตัวนี่ตัว
มายืนบอกหน้าบ้านเลย
ยืนบอกมันเอิ่นนะ
จะเอาบ้านเลขที่อยู่บ่ล่ะครับคุณพ่อ หรือบ่เอา
บ้านเลขที่ของพ่อใหญ่นี่มันอ่า สามหนึ่งสองเลย
สามหนึ่งสองเนาะครับเนาะ
แม่
ครับครับครับบ้านเลขที่สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง บ้านเลขที่พ่อใหญ่
อืม
พ่อใหญ่ก็คิดอยู่ว่า ผมมีโซ่เฮ้ยนี่มีคนมาบอกอยู่พ่อใหญ่ก็ลุกขึ้นมาแล้วเว้ย
ครับ ครับอืม
ลุกขึ้นมาก็มาพิจารณาอยู่
ครับ
พิจารณาอยู่บ่แล้วก็แนวมันมันเหลือนอกประมาณตีหนึ่งตีไหลตีหนึ่งตีสองพ่อใหญ่ลุกขึ้นมาก็เงียบยิบโอ้มัน
โอ้ประมาณตีหนึ่งแล้ว ครับ
มันยังเหลืออยู่ตัวนี่พ่อใหญ่ว่า
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลย ไต่ไฟขึ้นไปหาหาปากกามาเขียนไว้ญาติมันหลงนั่นน่ะเขาบอกค่ะ
โอ้ครับครับครับ
เออเลยมาเขียนไว้ตื่นขึ้นมาพ่อใหญ่ก็จังว่าจือละ
ครับ
นี่ล่ะก็ฝันของพ่อใหญ่ก็ได้
แต่งวดก่อนนี่คันถ้าแปลเป็นกับเขาจังๆได้เนาะครับคุณพ่อเนาะงวดก่อน
อันนี้ มันเปรบ่เป็นที่ละเป็ดหมากัดเป็ด
หมากัดเป็ดตายสี่ตัว
เออ แม่นตายมันก็สูญอยู่แล้ว
เป็ดเป็ดสี่ตัวเป็ดกับแปดตายกับสี่ก็ใส่สี่แปด
เออ เออเขาแปลบ่เป็น
ปกตินี่เป็ดนี่ก็แปดตายก็เป็นศูนย์เนาะ
แม่นมันก็แปลขี้ได้แปลบ่เป็นเลยผิดคักนี่
โอ้ยผิดพลาดแฮงครับ แปลบ่เป็นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ
แต่ว่าเลขเขาอยู่แต่มันแปลบ่เป็น
อืม ครับ ครับก็ให้ เอฟ ซี แปลเอานำเด็กน้อยกับหนุ่มกับผู้หญิงน่ะนำครับปัญหาแปลเป็นครับก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมบ่ทงนำเด้อเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
ลูกคนนั้นให้ดินอยู่อองจังซี่มันหิวนมมันบัดพุทธทาย
อืม นั่นเด็กน้อยยังแดงๆอยู่
เอ้ยนะประมาณ สองสาม เดือนนี่ละ
โอ้ครับครับโอ้เนาะ
ให้โยมมันก็ทิ้งลูกมันอยู่จังว่าโอ
แต่ที่โตนเนาะครับอืม้ เจ็ดสองเจ็ดสอง
ผีนี่มันสิมีอีดีทั่วนี่คิดว่านะ
อืมครับครับดวงวิญญาณครับ
เออ
ก็จะมีนะครับเนาะครับเนาะมันเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
พ่อใหญ่ก็ฝันซ้ำนี่ล่ะ
อืมครับผม
เออฝันซ้ำนี่ล่ะ
คำนี้
แม่น
ครับอันผีอ้ายพาพานั่นบ่มาหาเลยบ่ครับ
มา บ่มิดเลย
อืมครับครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเอาตัวเลขของผีอิหยังก่อครับนี่
มิด ผีผีแม่ลูกอ่อน
ผีแม่ลูกอ่อนโอ้ผีแม่ลูกอ่อนครับครับ
เออผีแม่ลูกอ่อนอุ้มลูกน้อยมา
ครับ ครับผมโอ้ยครับขอบคุณคุณตาเลี้ยงงัวหลายๆครับนะครับเนาะขอบพระคุณครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆบ่าวแอมบ่ทงกับ เอฟ ซี ครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อครับ เอฟ ซี เนาะครับขอบพระคุณครับคุณพ่อสวัสดีครับผม
คร
ค่ะ
สวัสดี
ั
ขอบคุณ
ครับผม
บขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าว
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณตาเลี้ยงวัวก็แคปหน้าจอเบิ่งเด้อค่ะ คุณตาเลี้ยงวัวก็เป็นอีกท่านหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่น งวดก่อนก็ฝันเห็นหมากัดเป็ดตายเนาะค่ะเนาะหมาเก็ดกัดเป็ดตายถ้าตีเป็นเลขก็แปดศูนย์ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้คุณตาเลี้ยงวัวฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนอุ้มลูกน้อยมาหาคุณตา ฮ้องไห้กระจองงอแง ลูกน้อยหิวนมค่ะท่านผู้ชม ผีแม่ลูกอ่อนฮ้องบอกเลขเจ็ดสองเจ็ดสองถ้าถือเลขถือเบอร์ก็เฮ็ดโชคเฮ็ดลาภซื้อนมไปให้ลูกแน่ผีแม่ลูกอ่อนว่าเจ็ดสองเจ็ดสองบ้านเลขที่ของคุณตาก็สามหนึ่งสองสามหนึ่งสองค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ